ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Roblox Map The Carnitrix นะครับผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเป็น map ที่เกี่ยวกับ Omnitrix นะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งที่เขาแต่งขึ้นมานะว่า Omnitrix ตัวเนี้ยมันแปลกและมันบ้าคลั่งมันอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม เราก็จะมา ดูกันว่า มันจะแปลกตาแปลกอะไรหรือเปล่านะ โอเค เรา let's go play กันเลยนะครับผม นี่ คือต้องกด control ค้างไว้ด้วยนะ ถึงจะเปิดไฟฉายไว้อะโอ้ map ดี map ดีไปทางไหน ทางนี้เหรอมั้ง ไม่ต้องใช้หรอกมั้ง โห นี่คือเบนเทนในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับผม คือ เอาคร่าวๆคือเบนเทนไปเจอ go back อะไรวะ ไปไม่ได้ไปอีกฝั่งอะคือเบนเทนได้ไปเจอนาฬิกานะ แต่ไม่ใช่ Omnitrix นะ เป็น Carnitrix นะครับผม ซึ่งเป็นนาฬิกาที่สร้างมาเพื่อล้างเผ่าพันธุ์นะครับผม ผมก็รู้ประวัติย่อประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้รู้อะไรไปไม่มากกว่านี้นะเพราะเห็นใน TikTok เยอะมากครับ เมื่อกี้ <laughs> คำอธิบายอะไรขึ้นมา ผมไม่ได้อ่านเลย ไม่ได้สนใจเลยด้วย เดินเล่นในป่า ให้เป็นไปเดินเล่นในป่าคนเดียวแบบนี้ น่ากลัวเนี่ย เฮ้ย มันหล่นตรงไหนวะ ผมไม่รู้ว่า What นี่ นั่นเสียงอะไรอะ นั่นเสียงอะไรอะตอนแรกแล้วกูก็ไม่รู้ด้วย คือต้องเดินตรงไปเหรอ เพราะผมไม่เห็นนะว่ามันตกตรงไหน แต่ได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่าเดินต่อไปดีกว่าครับผม มันอาจจะให้เราเดินต่อไปก็ได้ อย่าเดินนอกออก อย่าออกนอกเส้นทาง เดินนอกออกเส้นทางผมก็จะพูดเมื่อกี้ โอเค ลุยกันต่อครับ ช่วงนี้แบบ อัดคลิปแล้วภาพมันแตกอะ ทุกคนเห็นคลิปหลังๆมาตั้งแต่ King Legacy แล้ว ภาพมันแตกอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะ ผมยังงงอยู่เลย ตอนนี้ยังหาวิธีแก้นะอัด Roblox แล้วภาพมันแตกมาก ไม่ใช่แค่ Roblox นะ เป็นStardew Valley ก็เป็นนะ มันจะมีช่วงจังหวะแบบภาพแตกอยู่ กำลังหาวิธีแก้อยู่นะครับผม เฮ้ย นี่มันอะไรอะ เฮ้ย เนี่ย Omnitrix นะ แต่ไม่ใช่ Omnitrix แต่เป็น Carnitrix นะ The Carnitrix กด E กด E เพื่อเก็บนะ เก็บมา เก็บมาแล้ว คือไอ้ Carnitrix เนี่ยมันแปลงร่างแล้วเราไม่สามารถคุมร่างเอเลี่ยนได้นะครับผม คือเอเลี่ยนมันจะ ทำร้ายคนมั่วเลย เราแปลงร่างเราก็ไม่รู้อะเราได้แค่ดูอย่างเดียว อย่ามีฉากนั้นแล้วกันนะครับ อุ้ยมีเปลวไฟ เป็นฉากที่ What เกิดอะไรขึ้นกับฉัน โอ้ขึ้นเป็นฉากที่ spoil เลยกันว่าเป็นฉากที่เบนแปลร่างเป็นฮิตบัตนะฮะและเจอเกวนและเบนได้ฆ่า ตุยเกวนไปเลยนะ โอ้ยเป็น อะไรที่ dark นะครับผม อะไร what วันอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกขี้เกียจแปลด้วยปะโดนสดเลย Yo นี่เกวนเหรอเอา friend นี่หว่าไม่ใช่เกวน Yo my friend แล้วทำไมมันกูมีเสียงไฟรอบๆอย่าบอกนะ ว่าฉากนั้นกำลังจะกลับมา <laughs> อย่ากดไฟฉายได้อยู่ ได้ยินเสียงเอ้า จบแล้ว จบแล้ว เนี่ยมันบอกว่าคุณถูกเตะออก จากประสบการณ์นี้ มีขึ้นให้คำว่า the end อ่ะจบแล้ว ไม่มีฉากกูแบบตื่นเต้วหน่อยเหรอ ว่าแต่ภาพเขาทำมาสวยนะระบบอะไรเขาทำมาสวยนะ แต่ไม่มีอะไรให้กูตื่นเต้นหน่อยเหรอฉากอะไรมันดำมืดไปหมดเลยอะ โอ้โห วอนนะผม ทำอะไรออกมาแบบ full game coming อะไรวะ เฮ้ยมัน เฮ้ยเกมเต็มยังไม่ออกเกมเต็มยังไม่ออก นี่ไงมันขึ้นอยู่เนี่ยนะแปลว่าอะไรวะเดือนกรกฎา ตัวเกมเต็มจะมาในเดือนกรกฎานะจำไว้เลยเดี๋ยวกรกฎาเมื่อไหร่ผมกลับมาเล่นเลยฮะแบบคา The Carnitrix เนี่ยโอ้โหคาใจเลยอ่ะ มีอยู่2ภาพนะครับผม โอ้คาใจเลยอ่ะมันไม่รู้จะมีอะไรต่อแล้วฮะเกมเต็มมาเดือนกรกฎานะรอได้เลยรอได้ผมรอเลยโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะผม ไปเห็นคลิปฝรั่งมานึกว่ามันจะยาวกว่านี้และมีฉากน่ากลัวน่ากลัว มีแค่นี้ <laughs> โอเคครับก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายนะจุ๊บๆ